เธอค็าบคิดถึง สวัสดีทุกคนด้วยนะ สวัสดียามตอนดึกนะ คือมิกาก็ตั้งใจว่าจะทำตอนเช้าแหละ แต่ว่าขี้เกียจทำครับตอนวาดรูปก็เลยมาทำวาดรูปตอนกลางคืน เต็มเต็มส1 ชั่วโมง ก็มาเริ่มเลยเนาะ เริ่มจากทำตามชื่อคลิปอาหลักแคทเนี่ยก็เป็นตัวละครที่หลายคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่า 18 บวกมากมากๆคือมิกาไม่ชอบ 18 บวกนะ คือมันหื่นกาม เดี๋ยวผู้ติดตามลดเดี๋ยวมันติดเรท เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็นแคทในร่างที่ไม่ 18 บวกนะ ก็คงจะน่ารักกันเนาะ ก็ไม่ได้น่ารักอะไรอย่างที่คิดหรอก คือมิก็ไม่รู้นะว่าตาโตทำไมเอมี่ทำตาโตทำไมไม่รู้นะ เอาล่ะ ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าตัวไหนน่ารักสุด บ๊ายบาย